เมื่อทราบคุณลักษณะนะคะที่สำคัญในการเป็นทีมแล้วเนี่ยเรามาดูว่าเป้าหมายของทีมที่มีประสิทธิภาพนะคะจะต้องประกอบด้วยลักษณะสำคัญ 4 ประการอีกเช่นกันนะคะก็คือ 1. ผลงานนั้นจะต้องเป็นผลงานที่มีคุณภาพสูงนะคะปริมาณมากแต่ใช้เวลาน้อยนะคะแล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าความเป็นทีมเวิร์กเนี่ยจะช่วยทำให้ลดต้นทุนนะคะแล้วก็สร้างจำนวนนวัตกรรมที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ลักษณะที่2นะคะก็คือความพึงพอใจของสมาชิกในทีมนะคะทีมเนี่ยสามารถสร้างประสบการณ์ร่วมกันด้วยความสัมพันธ์ที่ดีรับฟังซึ่งกันและกันมีความไว้วางใจกันนั่นเองนะคะอันนี้ก่อให้เกิดความพึงพอใจนะคะในสมาชิกนะคะ ลักษณะที่3คือการเรียนรู้ร่วมกันในทีมนะคะสมาชิกทีมเนี่ยสามารถเรียนรู้ทักษะพฤติกรรมมีมุมมองร่วมกันนะคะจากการเรียนรู้กันในทีมนะคะซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เมื่อต้องเจอกับสภาพแวดล้อมหรือว่าสถานการณ์ใหม่ๆลักษณะที่4คือความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะอาทิเช่นลูกค้านะคะหรือคู่ค้าก็ดีนะคะเมื่อสมาชิกในทีมเนี่ยมีความพึงพอใจมีความสุขในการทำงานแล้วนะคะก็จะเกิดพฤติกรรมหรือว่ามีมุมมองใหม่ๆในการแนะนำสินค้าหรือว่าบริการต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสามารถตอบสนองความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้นะคะ ลักษณะของเป้าหมายของทีมนี้นะคะเราสามารถเรียนรู้ผ่านกรณีศึกษานะคะพฤติกรรมของห่านป่านะคะที่เกี่ยวข้องกับการสร้างทีมซึ่งจะขอถอดบทเรียนนะคะออกมานะคะดังนี้ค่ะนะคะ ถ้าทุกท่านสนใจนะคะจะดูเวอร์ชันฉบับเต็มนะคะก็เข้าไปศึกษานะคะไปดูได้ที่ YouTube นะคะทีนี้จะขอเล่าว่านะคะปกติทุกท่านก็คงจะนะคะ ได้เห็นนะคะพฤติกรรมของห่านป่าเนี่ยนะในช่วง น่าจะต้นฤดูหนาวของเราเนี่ยแหละค่ะแต่นะคะเขาบินมาจากประเทศไซบีเรียเลยนะคะหนี ฤดูหนาวที่นะรุนแรงมากกว่านะคะก็จะเห็นฝูงห่านเหล่านั้นเนี่ยนะคะบินเป็นรูปตัววีนะคะ ซึ่งนะคะก็นะจะมองว่าทำไมนะคะ ห่านป่าเหล่านั้นเนี่ยต้องบินเป็นรูปตัววีนะคะมีคำตอบก็คือว่านะคะ เวลาที่ห่านป่าจะต้องบินเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยเขาจะต้องหาสิ่งที่ผ่อนแรงเขาใช่ไหมคะในกระแสลมนั้นน่ะมันจะมีลมหนึ่งที่ชื่อว่า Tailwind นะคะก็คือลมที่เกิดขึ้นนะคะ ติดต่อกันนะคะเป็นหลายๆเขาเรียกหลายๆวันด้วยกันนะคะซึ่งทำให้ ฝูงห่านป่าเหล่านี้นะคะจะต้องหากระแสลมอันนี้ให้เจอนะคะซึ่งสัญชาตญาณนกเนี่ยเขาจะหาเจออยู่แล้วนะคะเขาก็จะจัดรูปลักษณะการบินเป็นตัว V ด้วยเพื่อที่จะทำให้ศักยภาพของการบินของเขาเนี่ยนะคะบินสูงขึ้นด้วยนะคะเมื่อเทียบกับการบินเดี่ยวเพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหมคะว่าการจัดฝูงเป็นรูปตัว V นะคะหรือลักษณะฝูงบิน ฝูงบินบ้านเราก็จะบินลักษณะตัว V เหมือนกันนะคะ บทเรียนเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่ากลุ่มคนที่ตั้งเป้าหมายร่วมกันแล้วนะคะสนใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งร่วมกันนะคะมีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยเขาก็จะทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วก็ถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ต่างคนเนี่ยต่างได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมนะคะบทเรียนที่2คือคนเดียวหัวหายเมื่อห่านป่าตัวใดตัวหนึ่งนะคะแหกกฎนะคะหรืออ่อนแอนะคะไม่สามารถเผชิญแรงต้านทานจากกระแสลมมันก็จะรู้สึกถึงความยากลำบากในการบินเดี่ยวทันทีเลยนะคะแล้วก็นะคะอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่านะคะฝูงเนี่ยจะไม่ทิ้งนะคะก็คือจะต้องชะลอการบินเพื่อให้ นกที่บินเดี่ยวตัวนั้นน่ะค่อยๆบินเข้ากับสู่ฝูงนะคะ เพื่อที่จะได้รับแรงดึงดูดจากนะคะห่านนะคะตัวที่อยู่ข้างๆและอยู่ข้างหน้าร่วมกันนั่นเองเพราะฉะนั้นบทเรียนนะคะจากคนเดียวหัวหายนะคะเราก็จะเห็นว่านะคะ หากเราผนึกกำลังบินเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็มุ่งเดินไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยนะคะเราก็พร้อมที่เมื่อเราต่างพร้อมที่จะยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะเราก็พร้อมจะสนับสนุนช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะบทเรียนต่อมาก็คือตัวตายตัวแทนนะคะจะเห็นได้ว่าห่านป่าตัวที่เป็นจ่าฝูงเมื่อเขารู้สึกอ่อนล้านะคะเขาจะรีบนะขยับตำแหน่งจากที่อยู่ด้านหน้ามาสู่ด้านหลังนะคะเพื่อให้ห่านตัวอื่นทำหน้าที่แทนบทเรียนเรื่องนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าการทำงานหนักนะคะร่วมกันเป็นเรื่องที่คุ้มค่า แต่ต่างคนก็ต่างต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะจะต้องนะคะ สามารถที่จะเข้าใจศักยภาพนะคะ และก็ยอมรับนะความสามารถของบุคคลอื่นด้วยนั่นเองนะคะบทเรียนที่4ก็คือกำลังใจ ขณะที่ห่านป่าบินนะคะมันจะส่งเสียงเรียก ส่งเสียงร้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวที่อยู่ข้างหน้าของมันเสมอเพื่อพยายามรักษาอัตราเร็วในการบินไว้นะคะบทเรียนนี้นะคะ เราใช้ลักษณะของห่านป่ามาเพื่อสร้างกำลังใจให้กับทีมด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อให้สำเร็จนะคะแล้วก็ราบรื่นง่ายดายแล้วก็เป็นการให้กำลังใจตัวเราเองด้วยนะคะนะแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมให้มีพลังในการทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะเพื่อให้ทำงาน อย่างสำเร็จผลแต่ ต้องแน่ใจนะคะว่าเสียงร้องนั้นนะคะที่เราให้ขวัญและกำลังใจนะคะจะต้องเป็นนะคะกำลังใจจริงๆนะคะไม่ใช่นะคะ พูดทำร้ายจิตใจกันนะคะ บทเรียนที่5คือความเอื้ออาทรนะคะเมื่อห่านป่าตัวใดตัวหนึ่งเกิดบาดเจ็บนะคะอีกห่านป่าก็จะบินผละจากฝูงนะคะเพื่อไปบินประคองข้างๆนะคะสามารถให้ห่านตัวนั้นบินลง ยังพื้นนะคะได้อย่างปลอดภัย มันก็จะอยู่เป็นเพื่อนคอยดูแลเพื่อนที่บาดเจ็บนะคะจนกว่าจะนะคะรักษาหายดีแล้วก็จะเข้าไปสู่รวมฝูงเหมือนเดิมนะคะ บทเรียนนี้หมายความว่าอย่าทิ้งกันนะคะ จงอยู่เคียงข้างกัน หากเรามีน้ำใจอย่างเช่นห่านป่าเราก็จะอยู่ร่วมกันไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่ายามทุกข์หรือยามสุขนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเห็นไหมว่าการสร้างทีมนะคะ การช่วยเหลือกัน การทำงานเป็นทีมเนี่ยนะคะ เราจะต้องตระหนักถึงคุณค่าและก็มิตรภาพการแบ่งปันนะคะทำให้เราเนี่ยนะคะ มีชีวิตที่นะคะผ่านไปในแต่ละปีอย่างมั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้านึกถึงการสร้างทีมก็นึกถึงพฤติกรรมของห่านป่านะคะ เอาไว้เพื่อเป็นบทเรียนนะคะในการสร้างทีมของผู้นำค่ะ